เส้นวาสนาติดกับเส้นชีวิตมักมีชีวิตแบบนี้ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ธนกรครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับ ชื่อในแวดวงการสักยันต์ผมคืออาจารย์เอก ธนกร สำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นหัวข้อเรื่อง เส้นวาสนาติดกับเส้นชีวิตมักมีชีวิตแบบนี้ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้มองเข้าไปในรูปแว่นขยายนะครับ ที่หน้าปก YouTube ของผมนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าเส้นวาสนาเนี่ยนะครับ ผมเขียนเป็นเส้นสีแดง แล้วก็มีภาษาไทยกำกับว่าเส้นวาสนา ส่วนสีดำนะครับ ก็เขียนว่าเส้นชีวิตนะครับ ลองแบมือดูครับท่านผู้ชมครับ ว่าเส้นวาสนาของคุณเนี่ยมันมีเส้นชีวิตเนี่ยงอกมาหรือว่าติดกับเส้นวาสนาหรือไม่นะครับ ถ้ามีนะครับ เขาบอกว่าชีวิตคุณเนี่ยมันยิ่งกว่าละคร มันเหน็ดเหนื่อย มันต่อสู้ชีวิตคุณไม่มีแต้มต่อเลยครับในชีวิตนี้ คุณจะทำอะไรต้องออกแรง ต้องต่อสู้ ต้องบากบั่น ต้องฝ่าฟัน ไม่ว่าพ่อแม่คุณจะมีฐานะดี หรือว่าฐานะยากจน คุณเกิดมาในวงตระกูลใหญ่ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณอยากได้อะไร พ่อแม่ของคุณจะไม่ได้หยิบยื่นให้คุณ แต่เขาจะให้คุณเนี่ยได้หัดหาด้วยตัวคุณเอง เอาง่ายๆว่าในบางครั้งบ่อยครั้งเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เมื่อเทียบกับเพื่อนของคุณที่เขาอาจจะยากจนกว่าคุณ หรือนะครับไปเทียบกับเพื่อนที่พ่อแม่เขามอบสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นให้นะครับ หรือในวัยเด็กของคุณเนี่ยบ่อยครั้งที่คุณรู้สึกว่าเหมือนพ่อแม่ไม่ได้รักคุณ เลยส่งคุณไปอยู่กับเครือญาตินะ ส่งคุณไปอยู่บ้านลุงบ้านป้า หรือกลางวันเนี่ยส่งไปอยู่กับปู่ย่าตายาย กลางคืนก็กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ แต่ประเด็นสำคัญคือว่าพอกลับมาเจอพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ปล่อยเราให้เป็นอิสระ ไม่ค่อยได้ปล่อยเราให้ได้ไปเที่ยวไปเล่นแบบคนอื่นเขา เสร็จแล้วพอมันโตมาโตมาขึ้นมาอีกหน่อยนึง เริ่มที่จะทำอะไรได้บ้างแล้ว อายุประมาณตั้งแต่แปดขวบขึ้นไป เอาง่ายๆว่าพูดพูดรู้เรื่องกันแล้ว พูดรู้เรื่องกันแล้ว คราวนี้กลายเป็นว่าเขาจะฝึกคุณ ให้คุณต้องหัดทำงาน คุณมีลูกจ้าง พ่อมีพ่อแม่คุณมีลูกจ้างลูกน้องเนี่ย เขาก็ยังใช้คุณอยู่ดี เขาก็ยังต้องใช้คุณให้คุณทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ตลอดเวลา ชีวิตคุณ จึงเป็นชีวิตที่ต้องต่อสู้ บางคนเนี่ย ต้องบอกว่าพ่อแม่เป็นคนขยัน หรือว่าได้ปู่ย่าเป็นคนขยัน จึงจะต้องให้คุณเนี่ยทำงาน อยากให้คุณรู้คุณค่าของเงิน เอาง่ายๆว่าของเล่นนี่บางบางครั้งนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ อยากได้อะไรนี่คุณแทบจะต้องไปขโมยของเพื่อนเลย นะ ถ้าคุณจะได้ของเล่นอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นช่วงเทศกาล นะ คุณก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนเหมือนขาดอะนะขาด ก็เลยต้องไปไงทำงานอยากได้อะไรก็ทำงาน มือถือเครื่องแรกของคุณเนี่ย <laughs> บางทีพ่อแม่ไม่ได้ซื้อให้คุณด้วยซ้ำไป คุณต้องซื้อเองนะ ซื้อเอง คุณอยากได้อะไร ซื้อเองนะ แต่ถ้าคุณแบบบางครั้งเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ต้องบอกว่ามีวิชามาหน่อยก็คืออะไร ต้องโกหก ต้องโกหกกับต้องขโมย ถึงจะได้มา แต่ในใจเบื้องลึกของคุณนะ คุณไม่ใช่เป็นคน ไม่ใช่เป็นคนเลว ไม่ใช่เป็นคนอะไร คุณเป็นคนดีมีศีลธรรมนี่แหละ แต่ว่าบางครั้งสถานการณ์มันปากกัดตีนถีบ คุณอยากมีแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องดิ้นรนนะ บางคนก็ต้องทำงาน บางคนก็ต้องแบบจิก ขโมยคุณพ่อบ้าง คุณแม่บ้าง ขโมยลุงป้าน้าอาบ้างนะครับ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วก็ไม่ได้สบายใจ พอโตขึ้นมาแล้วเราก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ารู้ดีรู้ชั่ว นะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำไง กรรมเก่าของเรามันกลับมาเล่นเรา กลับมาเล่นเราชีวิตนี้เราเลยเป็นไงลำบาก โอ้ทำอะไรนะ ฝ่าฟันต่อสู้นะ มีสามีก็สามีเลี้ยงแบบบุฟเฟ่นะ ไม่ได้หา ไม่ได้หาเลี้ยง ถ้าหาเลี้ยงเขาก็ให้ได้ไม่เท่า ไม่มากพอเท่าที่เราอยากได้ มีภรรยาภรรยาก็ไม่ได้หาเลี้ยงเรา หรือว่าไม่ได้ช่วยกันหา ไม่ได้ช่วยกันหาเลี้ยง หรือถ้าช่วยกันหาเลี้ยงก็กลายเป็นว่ามันไม่พอกินนะ ไม่พอ ไม่พอต่อการยังชีพ เพราะฉะนั้นเองคือคุณเองเนี่ย ถ้าเกิดว่า เป็นคนที่หมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอะไร บุญก็ยังเกื้อกูลทำให้คุณเนี่ยมีช่องทางมีโอกาส ที่มันจะทำให้แบบเออไปพบอาชีพ ที่มันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันเริ่มดีขึ้น แต่ ก็อีกอะ ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ ถ้าคุณหวังจะถูกหวย หวังจะรวยจากโชคลาภอาจารย์ก็บอกเลยว่าเหนื่อย ดวงนี้มันเป็นดวงวาสนาปาดเหงื่อ คุณเข้าใจคำว่าวาสนาปาดเหงื่อไหม มันต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟัน นะ คือคือหวังจะถูกหวยแบบโอ้โหเพื่อนเขาเล่นหวยกันเนี่ย คุณก็อยากจะถูกหวยเขาบ้างพอคุณโดดไปซื้อนะไม่ถูก แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง ชีวิตนี้ของคุณมีโอกาสจะถูกรางวัลใหญ่เป็นแสน หลักแสนหลักล้านเนี่ยคุณมี แต่มันต้องอยู่ในเงื่อนไขว่าคุณเป็นคนทำบุญบ่อยๆ ทำบุญหมาจรจัดทำบุญคนทำบุญอะไรคือหมายถึงว่า อยากช่วยอยากให้คุณช่วยคุณให้ มันก็จะกลับมาให้คุณต่อคุณเป็นลาภลอย แต่ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าให้คุณนี่ไปปล่อยเงินกู้นะ ดวงชะตาคุณเป็นดวงปล่อยเงินกู้นี่โอ้โหทวงยากทวงเย็น บ่อยครั้งที่คุณบางทีอาจจะต้องไปรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปรับใช้หนี้แทนเขาด้วย ชะตาแบบนี้จึงอย่าไปทำการค้ำประกันให้ใคร ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรเป็นครูบาอาจารย์ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เพื่อนหรือหัวหน้าหรือพ่อแม่หรือใครที่มีบุญคุณกับคุณทั้งหลายเนี่ย คุณจะไปค้ำประกันเขาไม่ได้เลยเด็ดขาด นะถ้าคุณเอาที่ดินเอาไปจำนำจำนองหรือคุณไปประกอบอาชีพกันอะไปจำนำรับจำนำจำนองไป คุณเจ๊งหมด เจ๊งหมดเจ๊งจริงๆ เพราะวาสนาคุณไม่ใช่ทางนั้น ดวงคุณนะมันมีกรรมเพราะในอดีตเนี่ยในอดีตชาตินะในอดีตชาติเนี่ยเราเนี่ยเป็นเหมือนนายด่าน ทำอะไรก็คือเก็บตงเก็บ เขาเรียกอะไรเก็บสวยเก็บตงรีดไถถ้าเปรียบเทียบแหมอาจารย์ไม่อยากเปรียบเทียบก็เหมือนใครคนหนึ่งที่มีอำนาจบังคับกฎหมายแล้วเราก็ไป ยึด ไปรีดไถนะไออย่างนี้ผิดไออย่างนั้นผิดก็ไปรีดไถเขาโดยใช้อำนาจอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นเองในในชีวิตนี้ของคุณจึงเวลาคุณทำอะไรเนี่ย คุณก็จะมักจะเหมือนกับถูกคนอื่นเนี่ยรีดไถคุณ นะจะมารีดไถซื่อๆหน้าตรงๆหรือจะเป็นรีดไถแบบโดยทางอ้อมกันแล้วแต่ คือคุณสังเกตไหม คุณเนี่ยหาเงินมาได้บางทีก็หมดไปกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง เวลาที่คุณช่วยเขาไปเนี่ยมันเหมือน ตอนช่วยไปอ่ะ มันก็โอเคนะ เขาดีคุณได้วันสองวันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เลวคุณ คือมันด้วยอำนาจกรรม ฟังแล้วอย่าเพิ่งท้อแท้ฟังแล้วเอาวิธีแก้ไป นะ คือดวงชะตาเนี้ยจึงเป็นดวงชะตาที่ถ้าคุณคุณจะช่วยอะไรใครเนี่ยคุณจำไว้ว่า เออ เราเนี่ย มีชะตาแบบนี้นะช่วยคนเนี่ยช่วยหมาดีกว่าหมายังรู้คุณ อาจารย์ไม่ได้พูดแรงไปคุณไปสังเกตเถอะ จะช่วยลูกน้องจะช่วยหัวหน้าจะช่วยพ่อแม่แฟนพ่อแม่เราชอบช่วย ญาติพี่น้องเราแต่ในที่นี้บุญคุณของพ่อแม่เราพ่อแม่แฟนนี่ต้องทดแทนอยู่แล้ว แต่เราเองเนี่ยจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรจะต้องรู้จักวางแผนครับเนื่องจากดวงชะตานี้เนี่ยคือถ้าเรา ซื้อที่ซื้อบ้าน หาเงินหาทองให้พ่อแม่อะไรก็แล้วแต่ บั้นปลายเนี่ยเวลาที่คุณพ่อคุณแม่จะจากเราไปเนี่ยบางทีท่านไม่ได้ยกมรดกให้เรา ท่านยกให้ คนที่เหมือนกับมันหาเลี้ยงตัวเองไม่ไหว แล้วท่านก็บอกว่าเออ ไอ้ทิศ เดี๋ยวเองก็หาใหม่ได้อีหนูเดี๋ยวเองก็หาใหม่ได้นะลูกนะให้พี่เขาไปนะให้น้องเขาไปนะ เองมันเป็นคนเก่งข้าไม่ห่วงเองข้าห่วงมัน ฟังแล้วน้ำตาจะไหล แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับชีวิตอาจารย์นะ ชีวิตอาจารย์ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยจากประสบการณ์ที่ดูดวงชะตาดูเส้นลายมือคนมาก็มาก วิธีการก็คืออะไรบริหารจัดการ คุณจะให้คุณจะช่วย คุณก็ต้องเก็บไว้ของคุณเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณแบ่งช่วยเขาได้ นะ แต่คุณต้องคิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันโยนทิ้งไปเลยนะ มันโยนทิ้งไปเลย วันหนึ่งคุณจะไปทวงถามก็ไม่ได้ ให้คุณไปทำงานต่างประเทศ คุณทำงานกรุงเทพ คุณทำงานต่างจังหวัดส่งเงินมาให้ แล้วคุณก็บอกว่าแม่อยากได้ซื้อที่ก็ซื้อที่เลยนะ น้องอยากได้ก็ซื้อที่ไปเลยนะ ซื้อเป็นชื่อเองน่ะ ปรากฏว่า เขาก็ไปชื่อเขาจริงๆ แต่ว่าเราเป็นเงินเรา และ เวลาเขาไปจำนำจำนองมันก็หลุดไปในที่สุด นะ ก็คือมันจะไม่ใช่ของเราอีกต่อไป เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ในบางคนเนี่ยไปทำงานต่างประเทศส่งเงินมาอุตลุดเลย พ่อแม่ยกยกที่ให้เราก็จริงอะ่ะ แต่ว่าปัจจุบันพี่สาวอยู่ น้องสาวอยู่ พอพ่อแม่เสีย พี่ชายน้องชายน้องสาววงศาคณาญาติ ไม่ยอม ไม่ยอม คือโกรธกันเลย เป็นแบบโกรธกันมากเลยว่า อยู่ๆเขาโกรธเราเลยนะ โกรธเราเลยนะ หาว่าเราเนี่ย จะเขาเรียกว่าอะไร ถ้าจะคือท้าตีท้าต่อย เลยอะว่าถ้ามึงจะเอาที่ไปขายเนี่ย มึงกับกูต้องฟ้องกันอย่างงู้นอย่างนี้ ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่เคยพูดเลยก็ได้ นะ ถ้าชีวิตคุณเป็นแบบนี้เนี่ย อาจารย์แนะนำนะ ให้คุณทำบุญกับพวกหมาจรจัดบ่อยๆ หมาจรจัดบ่อยๆ พอคุณทำบุญกับหมาแมวจรจัดเนี่ย แล้วก็ทำบุญกับคนนะ คนจรจัดเนี่ยให้เงินบ้างให้ข้าวบ้าง โดยที่ไม่ได้สนใจนะครับว่าให้ไปแล้ว เขาจะไปเมาหรือเปล่า เขาจะกินจริงหรือเปล่า หมายถึงว่าเมื่ออยากให้ก็ให้ แต่ว่าโดยโดยประสบการณ์อาจารย์ คืออาจารย์จะให้คนที่แบบ ดูดูแล้วว่ามันเป็นของจริงนะ แต่ว่าถ้าตามหลักการของครูบาอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยเขาจะบอกว่า การทำบุญเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้ให้โดยที่ไม่ได้สนใจหรอกว่าว่า คือว่าเขาหลอกหรือเปล่า เอาง่ายๆนะ ก็คือมันก็เป็นบุญที่แบบกระทันหัน การทำบุญโดยที่ไม่ ไม่ได้คาดหวังหรือเตรียมการมาก่อน พบเหตุซึ่งหน้า โอ้โห เขาไม่มีข้าวกินสงสารมากเลย เอาข้าวซื้อข้าวไปให้กิน แถมตังค์ให้ด้วย โอ้โห แล้วเขาดีใจกินข้าวใหญ่เลย โอ้โห เนี่ยบุญนี้มันจะใหญ่หลวงมาก มันจะทำให้คุณมีโชคกับลาภมากๆเลย หลักการเดียวกันกับหมาจรจัด นะหมาจรจัดเนี่ยโหคุณเห็นสภาพมันหิวโซคุณเมตตามันเอาข้าวเอาน้ำให้มันมันก็จะเป็นไงจงพักรักภักดีกับคุณเวลามันเจอคุณใช่ไหมหลังจากนั้นมันเจอคุณมันก็จะกระดิกหางใส่คุณแล้ว มันก็จะไปปรับเปลี่ยนวาสนาปรับเปลี่ยนดวงชะตาของคุณทำให้คุณเนี่ยไปได้เขาเรียกอะไร มีคนเนี่ย ก็จะเริ่มรู้บุญคุณคนไอ้รู้เริ่มรู้บุญคุณของคุณ แต่คุณก็ยังคาดหวังกับเขาไม่ได้นะ นะวาสนานี้มันเป็นเส้นวาสนาเขาเรียกว่า ชีวิตเนี่ยมันต้อง เขาเรียกว่าเส้นวาสนาที่มันติดกับเส้นชีวิตเนี่ยมันจึงเป็นวาสนาที่ มันต้องเหน็ดเหนื่อย เส้นวาสนาเนี่ยอาจารย์ขออนุญาตพูดในหลักของเส้นลายมือ เส้นวาสนานี่เขาเรียกว่าเป็นเส้นดาวเสาร์ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยโทษทุกข์ให้ให้ทายเสาร์ คือเป็นเส้นที่จะสร้างหลักฐานมั่นคงได้หรือไม่ก็ต้องดูที่เส้นวาสนาตรงนี้ นะอย่างคนที่มีเส้นวาสนายาวเฟื้อยขึ้นไปจนถึงไอ้นิ้วกลางอะนะหนึ่งนิ้วกลางทะลุทะลุไปถึง โคนนิ้วกลางเลยโอ้โหนั่นเนี่ยอาจารย์ดูดวงมาล่าสุดมีคนหนึ่ง อายุมากแล้วประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเกือบแปดสิบอ่ะก็อายุมากแล้วนะเรียกว่าเป็นคุณยายได้เลยอ่ะ พอดีแกทำธุรกิจตัวหนึ่ง แต่อาจารย์ก็ดูดวงแกบอกว่าโอ้โหเส้นวาสนาขนาดนี้คุณยายมีธุรกิจเยอะเหรอบอกใช่อาจารย์โอ้ถ้าคุณยายไม่ปล่อยลูกหลานบริหารเลยนะบอกว่าโอ้ปล่อยไม่ได้หรอกอาจารย์ฉันปล่อยไม่ได้ฉันนอนไม่ได้ทุกวันนี้นอนยังห่วงธุรกิจอยู่เลย เขาบอกว่าเมื่อไหร่ฉันจะสบายบอกคุณยายถ้าคุณยายวางได้มันก็สบายวางไม่ได้เลยสิอาจารย์ก็พูดกันตามตรงบอกโอ้ถ้าวางได้ก็สบายถ้าวางไม่ได้ก็เหนื่อยยันตายนั่นแหละ อ่ะก็คุยกับแกไปก็เส้นวาสนาแกคือเส้นสีแดงเนี่ยทะลุขึ้นไปถึงไอ้โคนนิ้วกลาง นะ เพราะฉะนั้นเองคือเส้นวาสนาและเส้นวาสนาแกมันมันแนบกับเส้นชีวิตแบบนี้เหมือนกัน นะเส้นกับแนบกับเส้นชีวิตอย่างนี้อย่างนี้เหมือนกันมันก็เลยเป็นดวงชะตาที่ต้องเหน็ดเหนื่อย ถ้าของใครเนี่ย เว้นระยะห่างอีกหน่อยอันนี้ก็จะ เหนื่อยเหมือนกันแต่เหนื่อยน้อยลงอาจจะทำอะไรก็คือไม่ต้องไม่ต้องเป็นผู้ที่ เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันหมายถึงว่าอะไรไม่ต้องเป็นคนบุกเบิกคนที่มีเส้นลายมือที่เป็นเส้นอย่างเงี้ยคุณทำอะไรคุณทำเป็นคนแรก คนแรกของครอบครัวคนแรกของกลุ่มคนแรกของอะไรสักอย่างเนี่ยแต่คุณจะเป็นคนแรก แล้วคุณก็แบบ อยากทำ พอคุณอยากทำปุ๊บคุณเรียนรู้ พอคุณเรียนรู้เสร็จปุ๊บมันเรื่องตลกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ในช่วงต้นของชีวิตก่อนอายุสามสิบ คุณอ่าเออใช่ก่อนอายุสามสิบ คุณจะเหมือนคนโง่เหมือนคนโง่อะไร คือแทนที่คุณจะไปเรียนรู้กับผู้ที่สำเร็จไม่ คุณจะไปลักจำแทนที่คุณจะไปฝากเนื้อฝากตัวขอถามไถ่ไม่ คุณจะ คุณจะ ไปคุยแต่คุณจะรักจำคุณจะไม่เรียน นะอ่ะพอมาถึงระดับหนึ่งคุณเรียน แต่คุณก็จะไม่เชื่อครูอีกเป็นเรื่องตลกมากเลยไม่เชื่อครูผู้สอนครูผู้สอนเขาแนะนำคุณทำอย่างนี้นะมันจะดีคุณจะยังไม่เคยได้ทำได้สำเร็จอ่ะคุณบอกว่าอย่างนี้น่าจะดีกว่าป่ะครูอย่างนี้มันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครูสมมุตินะ พออายุสามสิบตั้งแต่สามสิบหนึ่งหรือว่าสามสิบเอ็ดเนี่ย ขึ้นไป ชีวิตคุณมันเหมือนดอกบัวพ้นน้ำเริ่มตาสว่างเริ่มแบบหายโง่ <laughs> พูดแล้วมันแบบเหมือนเหมือนสะเทือนใจนะแต่พูดเรื่องจริง คุณทำอะไรกลายเป็นว่าเออ ชีวิตที่ผ่านมามันสอนเราแล้ว มันสอนเราแล้วว่าไง ว่าอย่าไปโง่เอง ให้เรียนรู้จากคนสำเร็จกลายเป็นว่าไปเรียนรู้ไปเป็นศิษย์ไปเรียนรู้ไปทำอะไรไม่รู้แหละ ปรากฏว่ามันต่อยอดชีวิตคุณแป๊บเดียวครับเงินล้านคุณก็จะเริ่มมา เงินล้านแรกของคุณจะเริ่มมาตอนอายุสามสิบจนถึงสี่สิบห้า ถ้าคุณเลิกโง่คำว่าเลิกโง่หมายถึงว่าเลิกเลิกมีทิฏฐิมานะนะแล้วตั้งใจเรียนรู้กับสิ่งที่คุณอยากทำไปหาครูบาอาจารย์สั่งสอนทำอะไรก็แล้วแต่ไปอยู่ไปขลุกอยู่กับคนสำเร็จก๊อปปี้เลยคุณก๊อปปี้เขาแล้วคุณต่อยอดคุณก็จะประสบความสำเร็จ แต่ในช่วงชีวิตที่คุณผ่านมาเนี่ยคุณจะ คือด้วยความที่เราเนี่ยเป็นดวงชะตาคือทำอะไรเป็นคนแรกไง มันก็เลยเหมือนไม่มีครู แล้วก็กลัวจะไปซ้ำกับคนอื่นเขากลัวเขาจะหาว่าเราก๊อปปี้เขากลัวเขาหาว่าเราเลียนแบบเขา มันก็เลยทำให้เราต้องดิ้นรนฝ่าฟันเอง แล้วพอเราคุณมีเพื่อนฝูงคุณมีน้องนุ่งคุณอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้เขามากมายไกลกอง คุณเป็นคนที่เป็นคนที่มีแนวคิดในการแนะนำที่ดี แต่ว่าพอน้อมกลับมาสู่ตัวคุณเองโอ้โห นะคุณวางทิฏฐิตรงนี้ นะคุณวางทิฏฐิคุณเรียนรู้แล้วก็ต่อยอด เรียนรู้ต่อยอดปุ๊บคุณจะประสบความสำเร็จไว แล้วทำอะไรเนี่ยดวงชะตาคุณเป็นดวงชะตาที่ จะเดือดร้อนหรือเจ็บช้ำเพราะคนกันเองคุณจำไว้นะชะตานี้ไม่ได้เดือดร้อนเพราะคนอื่นเลยจะเดือดร้อนเพราะเจ็บช้ำเพราะตัว เพราะคนรอบข้างแล้วก็การตัดสินใจของตัวเอง จึงแนะนำทำบุญกับหมาจรจัดบ่อยๆ นี่คือการแก้ดวงชะตาของคุณเลย นะคุณอยากมีชีวิตดีทำบุญอย่างนี้แท้ก็ทำบุญกับคนจรจัดและอีกอันหนึ่งทำบุญกับบิดามารดาบ่อยๆท่านอยากไปไหนท่านอยากกินอะไรคุณจัดให้ท่านเลย รวมทั้งพ่อแม่แฟนด้วยนะ ชีวิตคุณก็จะเริ่มดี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 ขึ้นไปและยิ่งถ้าเกิดคุณคุยดีกับท่านด้วยคือไม่หงุดหงิดท่านไม่หงุดหงิดใส่คุณท่านไม่แช่งคุณคุณไม่หงุดหงิดไม่สบถไม่ด่าท่านชีวิตคุณก็ดี อ้าวสุดท้ายนี้นะใครที่อยากจะดูดวงนะครับก็โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หรือว่า Facebook Fanpage อาจารย์เอกธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับอาจารย์มีการให้ความรู้เรื่องฮวงจุ้ยใน Facebook มีให้ความรู้เรื่องการสักยันต์มีการสักลายมือนะมีการดูดวงโดยใช้วันเดือนปีเกิดมีการดูดวงโดยใช้เส้นลายมือนะใครที่อยากจะรู้สิ่งใดประการใด มีการดูดวงฟรีหนึ่งคำถามนะครับแต่ว่ารอคิวยาวนะเป็นเดือน นะครับคิวยาวรอดูฟรีเนี่ยเพราะอันนี้คือการทำบุญแต่ถ้าเกิดว่าจะดูแบบเร่งรีบดูมีหลายราคาให้เลือกนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณรวยๆทุกคนสวัสดีครับ